รีวิวเสื้อกับกางเกง
รีวิวเสื้อของเด็กข้างไข่ นี่โรลลิ่งครับดิสดำ
ฮาร์ดดิสเสกาลิ้นทอง
โอ้โหเป็นไงดาราใส่นะ
ตัวนี้เป็นตัวที่แพงที่สุด
A few moments later.
สวัสดีพ่อแม่พี่น้องชาวไทยและสายชาวโลกทุกท่านนะ วันนี้อยู่ผมอีเกียเฟรมเย้ production เราเป็นไงพัฒนาว่ะ
อุ้ย เนี่ยครับ พัฒนาอย่างนี้แหละ
เป็นมุมไง
มีคนถ่ายให้นะจริงๆอ่ะ
<laughs> วันนี้
เนี่ยมี3 คนแล้วนะอีเกียเฟรมอ่ะตากล้องอีกคนนึง
นี่ไงเป็นไงเหลือเป็นไงเนี่ยดูมุมกล้องนะ ภาพจางจัด
แน่นอน รีวิวเสื้อกับกางเกง
รีวิวเสื้อของแบบเด็กข้างไข่คือของไอ้แม็กมันนะแบบมันสะสมเสื้อไง
เด็กเด็กเด็กเธอหมวย
ได้ข่าวว่าสะสมเสื้อโอ้โหแล้วเรามาดูกันเลยดีกว่าว่ามันมีอะไรบ้างอะตัวแรกเป็นอะไรอะ
เนี่ย เนี่ยตัวแรกธรรมดาธรรมดาแต่ตัวแรกไอ้เฟรมน่าชอบ
นี่
ACDC
ACDC ตัดแขนเป็นไง
เล่าดิ story การตัดแขนเป็นไง
ไปไลฟ์สดมันไลฟ์สดแล้วมันก็แบบไม่ถูกใจหัวร้อนตัดแขนเลยตัดแขนโชว์เลยเป็นไงเหลือ
แบบไม่ถูกใจแบบไม่มีคนซื้อไงแล้วแบบพูดว่าจะตัดก็ตัดเลย
ตัดเลย ตัดเลยไอ้นั่นตัดเลยของจริงด้วยตัดแบบของจริงเลยอะ
ก็ตัดเลย อันนี้ป้าย M&O
M&O นะครับผมปีใหม่เป็นเสื้อใหม่
เสื้อปีใหม่
เสื้อลิขสิทธิ์เรื่องลิขสิทธิ์ โอเค
นี่ หลายหลังอะสวย
ACDC ด้วย
ACDC ตัวนี้ประมาณ
เหลือ เท่าไหร่ตัวนี้เท่าไหร่
ตัวนี้ได้มามันแบบ 700-800
700-800มาตัดเหลือกี่ร้อย <laughs> ไม่ใช่นะครับนี่อะไร
นี่
Rolling
โรลลิ่งของตัวนี้นี่แบบ
สาย Rolling อ่ะอันนี้มันสาย Rolling เลย Rolling Stone นี้
นี่ ตัวโคตรเล็กอ่ะนี่
เป็นไง
ใส่ได้แบบใส่ได้คนเดียว
เล็กจริงมันเล็กจริงต่อปีเลยโตไป
<laughs> ต่อปี1989
ปลายปี80นะผมป้ายอะไรดูด้วย
ป้ายฟุตน่าจะเป็นป้ายฟุตมันจางแต่ยังไงก็ฟุต
ฟุ ตจาง ฟุต
ดูไงก็ฟุต
นี่อันนี้ลาย
ฟุต
ธงชาติ
ลายธงชาติ
ดูหลังนี่ดูหลังนี่
ดูหลังไอ้
มี3ลายนะมันเก็บทุกลายเลย
มี3 ลายใช่มันมี3ลายมันเก็บเนี่ยมันจะมี3ลายในเสื้อเนี่ย3ลายนี้มีธง
ฮาร์ดดิส
แผ่นดิสแล้วก็ลิ้น
ลิ้นนี่โรลลิ่งครับดิสดำ
นี่ ฮาร์ดดิสนี่
อกเล็กผมใส่ได้แล้ว
อันนี้ใส่ได้แต่ตัวเนี้ยเล็กไป
ใส่สบายตัวนั้นเล็กไป
เนี่ยตัวสีขาวเนี่ยเล็ก
ดูดิได้เห็นปะนี่ตรงกลางเลยฮาร์ดดิสลิ้น
แต่ไซส์ S เหมือนกันนะแต่ไซส์ S เหมือนกัน
สวยใส่แล้วรัดรูปไงแล้วเป็นผ้าบางด้วยดูดิ
ใช่ 1989
บางไงเดี๋ยวคนไม่รู้ไงว่ามันเป็นบางบางคืออะไร
บางคืออะไรอ่ะบอกเข้าไป
นี่ไงเห็นปะ มันจะมุ้งไงเห็นไหมบางอ่ะ
นี่ บางมุ้งไม่มันก็มันก็มุ้งแหละ
ถ้าใส่บ่อยๆซักบ่อยๆถอดเลยแล้วมันเป็นมุ้งแล้ว
บางใช่ ไม่ค่อยได้ใส่ด้วยสกรีนจม
ตัวนี้ปล่อยไปแล้วตัวนี้ปล่อยไปแล้ว
ปล่อย
เท่าไหร่บอกเขาไป
ตัวเนี้ยประมาณ 3,500
3,500นะนี่ดูสกรีนจมเลยทีเนี้ยอ่ะ
นี่
ลึกพอวะ
นี่ที่ว่ามันจะมี3ลายธงนี่อันนี้เป็นแผ่นดิสเมื่อกี้เป็นธง นี่เป็นแผ่นดิสนี่1989
1989ครับ เหลือป่ะ
เหลือปะ
ยังไม่เจอของแรมีแล้วนี้อีก นี่ตะเข็บเดี่ยวสีพื้นผมชอบนี่เขียวอ่อนเขียวอ่อน
ไปเก็บเดี่ยว อันนี้ตัวนี้ถามว่าขายไหมขายนะ
ขายหมดเนี่ยเท่าไหร่บอกเขาไป
ขาย
150
อันนี้150 100ก็ขายนะตัวเนี้ยจริง
150 ส่งฟรีรวมส่ง
ตะเข็บนี่
เดียว
ตะเข็บเดี่ยว มี
ตำหนิหน่อยขาด
ตำหนิ นิดหน่อย
ตำหนิคือเสน่ห์ครับเล่นเสื้อ ถ้าตำหนิมาจากแบบไม่ได้ที่เราทำอ่ะมันคือมีเสน่ห์เอกลักษณ์ตำหนิ
อ่า ใช่มีเอกลักษณ์
แต่ถ้าตำหนิมาจากที่แบบเราไปซักแล้วขาดมั่งสีเปื้อนมั่งผมเป็นนะบางทีซักปุ๊บเอาสีตกใส่เสื้อ
อ่า เออ อ่ะ อ่ะอันนั้นเขาไม่เรียกว่า story แต่อย่างผมเนี่ยตัดแขนเสื้ออันเนี้ยเรียกไม่เขาเรียกว่ามี
เออ เออ
story
ใช่แต่ถ้ามันมาจากเจ้าของเก่าเวลาผมซื้อเสื้อนะอย่างแรกให้ทุกคนดูก่อนเอ้ยถ้ามันมาจากของเก่าผมไม่ได้ซีเรียสขาดจะรูหรืออะไรนะแต่อย่าให้เปื้อน
story อ่ะ ใช่ มันเป็น step อะเป็น step ขาดรูโอ้โห
เอออย่าแบบ จะเปื้อนมาจากเจ้าของเก่าผมไม่ซีเรียสหรอกจะขาดไง
เฟี้ยว
ให้เช็คของก่อนดูเอ้ยไอ้นี่เปื้อนโอเคเวลาเราไปซักหรือเราไปตากเงี้ยเราจะได้แบบไม่ผิดหวังไงเพราะว่าผมผิดหวัง
เออเพื่อน ใช่ แบบให้ถามเขาก่อน
บางทีได้ เออ
ว่าแบบบางทีเห็นเฮ้ยไอ้เฮ้ยตรงนี้ทำไมมันเปื้อนวะ
ใช่ใช่ดูมาปุ๊บพอเวลาเราอ๋อเปื้อนมาจากของเก่าเงี้ยนะจำไว้โอเคโล่งใจพอ
อะไรเงี้ย อ่า โล่งใจเราไม่ได้ทำเอง
เออใช่
เรายังแบบเอ้ยเรายังแบบเอ้ยเราไม่ได้ทำเสื้อ
ใช่ใช่
แบบเปื้อนเองอะไรเงี้ย
บางคนไม่เหมือนกันบางคนชอบแบบเสื้อมือสองแบบสะอาดสะอาดไว้หรอกของผมได้ทุกแนวเลยทีเนี้ยฮาเล่ฮาเล่ก็เล่น
อ่าใช่ ฮาเล่ ฮาเล่ก็เล่นเล่นเล่นแบบตอนนั้นแบบยุคที่แบบว่าไม่มีตังค์
เออตัวพี่ตัวละร้อยนะมันเป็นปีใหม่อ่ะ
ตัวละสี่ห้าร้อยสี่ห้าร้อย
เออฮาเล่มันไม่ใช่แบบ
ฮาเล่สี่ห้าร้อย
ปีเก่า
ไม่ใช่ปีเก่าไม่ใช่ปีเก่า
ใส่ได้ใส่ได้เฮ้ยเสื้อมาว่ะบริษัทนี้ใครต้องมีนี่นี่นี่
นี่ นี่ นี่นี่
ทูรี่ใช่ปะ
ทูรี่
ทูรี่
นี่ตอนแรกเป็นสีขาว
ซาเออสีขาว โชว์เลย
อันเนี้ย อันเนี้ย อันเนี้ยเขาเรียกว่ามี story
เออเป็น story
อันนี้ไม่ใช่สีหกใส่นะอันเนี้ย
มัดย้อมมัดย้อมเขาเรียกว่าสีมัดย้อม
มี story อ่ะ อันนี้คือแบบเอาไปทำเอง
เออทำเองนะทำเอง
แบบอยากแบบว่าไอ้เหี้ยมันไม่มีใครทำว่ะ
เออ
เฮ้ยกูว่าเป็นคนแรกดีป่าวะอะไรเงี้ย
ก็จุ่มไปเลยสิคะเงี้ย
ก็จุ่มไปเลยครับรออะไร
จุ่มไปเลยค่ะอุ้ยสวยนะนี่เป็นไง
นี่ จากเสื้อราคาแบบ สวยนี่นี่อันนี้ผู้หญิงนั่งขี้
น่าจะเป็นเสื้อสเก็ตเนาะ
ไม่อยู่
แต่มันเป็น90 อะ
เว ลคัมใช่เป็น90
ผมไม่แน่ใจมันเป็นเสื้ออะไร
ตะเข็บเดี่ยวนี่นี่ที่รู้ว่าเป็น90นะนี่มันตะเข็บเดี่ยวบนเดี่ยวล่างนี่แล้วแบบสกรีนไปถึงตะเข็บนี่เลยนะเลยตะเข็บเลยนะ
อืม เออล้นไปเลยล้นหน่อยนึง
อันนี้ไม่รู้จริงๆว่า
อืมป้ายบิน
ไม่รู้จริงๆว่าเป็นแบบเสื้ออะไรแต่มีกีตาร์ไม่รู้เหมือนกันนะ
คู่ อืมรอดเลย
นี่นี่พิงฟอร์
พิงฟอยป้ายลิขิตบูงานใหม่เอ้ยงานลิขสิทธิ์ลิขสิทธิ์นี่
อ่า นี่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 
นี่
ลิควิดบูอันนี้เป็นงานใหม่นะงานใหม่
ใช่
เสื้อแบบ Pink Floyd AC/DC เงี้ยผมจะซื้องานใหม่
ใช่ลิขสิทธิ์อะแท้
เพราะผมเล่น ผมจะเล่นเป็น Rolling เมื่อก่อนนี้นะแต่ตอนเนี้ยไม่มีตังค์
ใช่ <laughs>
<laughs>
เนี่ยพิงฟอยเนี่ยถ้าผมแนะนำว่าซื้อแท้อันนี้ก็แท้นะแต่เป็นลิขสิทธิ์เขาคำว่าลิขสิทธิ์กับงานใหม่นี่ไม่เหมือนกันนะ
อ่า อ่า
งานใหม่คือ งานใหม่คือ
บอกคนดูไป
งานใหม่คือแบบทำขึ้นมาใหม่อะไรเงี้ยลิขสิทธิ์คือแบบคือบริษัทลิควิดบัวเขาเคยทำลายนี้มาก่อนใช่ปะ
อ่า
อาจจะเป็นดัง90อะไรเงี้ยหรืออาจจะเป็นลายที่เขาสร้างขึ้นมาใหม่
อ่า
จากโรงงาน Liquid Blue อย่างงี้ก็คือ
อ่า
หรือเป็นโรงงานที่ทำเกี่ยวกับเสื้อเฉพาะมันอะคือรับตีประกันไปเลยคือแท้
อ่า
เพราะว่าเขาจดลิขสิทธิ์ลายนี้แล้วกับบริษัทกับวงอะไรคือแท้
ใช่คือลิขสิทธิ์ แท้
แล้วคุณพิมพ์ไปในจีได้เลยพิมพ์ว่าเสื้อลิขสิทธิ์วงปุ๊บมันจะขึ้นมาเต็มเลยเงี้ย
ใช่
ตัวไม่กี่บาทไม่ถึงพันด้วยไอ้อย่างงี้ 900บางตัวอาจจะพันนิดๆถูกป่ะ
ไม่กี่บาทไม่ถึงพัน ใช่ 900 ใช่อาจจะพันนิด
ถูกสุดผมเห็นตัวละ400-500คือแท้นะ
ๆแท้แท้
เล่นอย่างนี้ไปก่อนคือเล่นเสื้ออย่างแรกคือเล่นที่ถูกใจก่อน
คือ ใช่เล่นที่ถูกใจ
แล้วก็ ดูคุณทรัพย์ก่อน
แล้วก็แบบว่าอย่างพวกผมจะเป็นชอบแบบแนว90 80
เพราะว่าผมเริ่มเล่นลึกไง
ใช่เริ่มเล่นลึก
ผมก็เริ่มเล่นจากนี้ลิขสิทธิ์ก็ซื้อมาตัว 600เอ้ย
เริ่มจากลิขสิทธิ์ใช่
ลายเริ่มเล่นจากลายสวยก่อนแท้ด้วยแล้วก็เอ้ยภูมิใจมีแท้ขายต่อได้
ใช่ เริ่ม เริ่มเล่นจากไม่รู้อะไรเลย
แบบมั่วๆไปเล่นแบบเหมือนกันเล่นตัวละ20 บาทแล้วก็มาลิขสิทธิ์แล้วก็มาเอ้ยเริ่มศึกษาเอ้ยเริ่มมีเสื้อรีวายเสื้อ 90 80 แนะนำให้เล่นอย่างนี้ก่อนฮาร์เลย์อันนี้ดูหลังก่อนโอ้โห
<laughs> เราอะไร อ่า อ่าใช่ นี่
ฮาร์เลย์ลายทหาร
Battlefield Harley Davidson นี่
สวยสวยสวยอันนี้ปีอะไรวะ
ปีใหม่ปีใหม่
ปีใหม่ปีใหม่
นี่เห็นตรงนี้เขียนเป็น1863ไม่ใช่นะ
ไม่ใช่ไม่ใช่ไม่ใช่อันนี้ไม่ใช่ต่อปีนะอาจจะเป็นแบบปกอะไรก็ได้หนังหรือ
ไม่ใช่นะ อ่า อาจจะเป็นปกหนังหรืออะไร
อะไรก็ได้
นี่
ดูตัวนี้สวยตัวนี้สวยนี่จับเลยคนละข้างเลยเนี่ย
ฮาร์เลย์เดวิสัน
พายฮาร์เลย์แล้วดูเป่าเห็นไหม
ถามว่าตัวนี้ราคา400-500 นี่
นี่
Rolling มาอีกแล้ว
โรลลิ่งอีกแล้ว
Rolling มาอีกแล้ว
ตัวนี้มันดียังไงอะ
นี่ตัวนี้มันถามว่าดียังไงเหรอ
เข็บเดียว
ตอนนั้นอะคือผมไม่เคยเห็นลายนี้ไม่เคยเห็นลายนี้
ใช่ใช่
เลยแบบว่าจัดมาเลย
ก็จัดมาเลยครับ
แบบไม่สนใจไซส์
ใหญ่เลยทีเนี้ย แต่มีรูหน่อยมีรู
แล้ว แบบนี้ ว่ากล้องยังไม่พอเผลอๆ
เลยเฟรมด้วยเนี่ย โอ้โหใหญ่อะ ใหญ่เลยอะ
อันนี้เป็นปีโอ้แน่นอน
โอ้โห
Rolling ผม
90อยู่แล้ว
90แน่นอนนี่แต่เข็บเดียว
ดูหน้าดูหน้าดูหน้า
หน้า
นี่ข้างหน้า
นี่ข้างหน้านะนี่ข้างหน้า อันนี้นี่ลิ้น
เป็นไง
นี่ลิ้น
ต่อปีด้วย
ต่อปีอะไรว่าไป
1995
น่โรลลิ่งผมอะ90
โหใหีญ่ว่ะ
80ทั้งนั้นนี่ป้ายอันนี้ป้ายดังอยู่แต่อ่านไม่ออกป้าย
ใช่ป้ายมันจางแล้ว
ใช่ แต่เนี่ยเหมือนคุ้นเคยเห็นอยู่อะ ใช่ไหม ใช่อยู่แล้วล่ะน่าจะใช่แหละ
เคยเห็นแต่มันจางอ่ะมันมีตัวอักษรนิดหน่อย
มันจาง นี่ตัวเนี้ยไม่ผมไม่เคยเห็น
เลย
เลยซื้อมา
สุดว่ะ
ไม่เคยเห็นจริงๆนะตัวเนี้ย
เนี่ยเป็นฟอนต์หนังสือเสื้อวงแล้วเป็นฟอนต์อย่างเดียว
ใช่ นี่รู้ว่าจะเยอะหน่อย เก่าอ่ะอันนี้คือแบบสภาพเก่าเก่าจริงอันเนี้ยเสริกาลิ้นทอง
เก่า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  เยสโรลลิ่งทองลิ้นทอง
ที่พี่อะไรใส่นะพี่ไทม์
พี่ทามพี่ทาม
เล่นอะไรวะ F4 ที่เขาเล่น F4 อ่ะ
ใช่ใช่ใช่
นี่ที่พี่ไทม์ใส่ใช่ปะตัวนี้ใช่ปะ
ใช่ใช่
นี่ลิ้นทอง
โอ้เป็นไงดาราใส่นะดาราใส่
แอนวิลนี่
ไปวิวแดงด้วยเป็นไงอันนี้ตรงรุ่น
วิลแดง
ตรงรุ่น
ต่อปี
90 19
1997
90ปลายแล้ว
แน่นอนผมอะ90 80 Rolling Stone
นี่ไงเขาเรียกว่าลิ้นทองหลังเสา
หลัง หลังเสาคู่
เออนี่เห็นไหมภาษาศัพท์เขาอะเรียกถูกเปล่าไม่รู้แต่ผมเรียกอย่างนี้กัน
เสาคู่เสาคู่ ใช่ <laughs> ผมเรียกอย่างนี้ลิ้นทองเสาคู่นี่เรียกอย่างนี้
เออ หลังมันเป็นอย่างนี้สวยนะตัวนี้ผมชอบผมว่าชอบสุดในสามบรรดาโรลลิ่งแล้ว
นี่ นี่ นี่
เป็นไง
นี่ตัวนี้เป็นตัวที่แพงที่สุด
เท่าไหร่บอกเขาไป
ตัวเนี้ยอยู่ที่8,000เปล่าวะน่าจะ 8,000กว่าใช่ 8,000กว่า
8,000 กว่า เกือบ อีก 2,000 10,000อะ
ซื้อมาจากพี่ขากถุย
ขาถุยนี่
ผ่อนด้วย
เออต้องจัดอะ
อันนี้เป็นวูดู วูดูเป็นวูดูคือชนเผ่า
ชนเผ่าวะ นี่ข้างหลัง
แบบเหมือนตุ๊กตาวูดูที่มันเป็นของชนเผ่านี่
ใช่โรลลิ่งผมก็เคยเห็นบ่อยลายอย่างเงี้ย
นี่วูดู
เนี่ยสัญลักษณ์ตัวนี้อูดู
วูดูตัววูดู
ดูดิดูข้างล่างมีฟอนต์นะเฮ้ยตัวนี้สวย
ข้างล่างมีฟอนต์
มีลายตา
มีแล้วนี่มี Rolling Stone ตรงนี้
โอ้โหตัวนี้สวยอะ
ป้ายแดงนี่ไปเลยอะมัดย้อมไปเลยอะ
มัดไปเลยอะ
มัดไปเลยอะ
แล้วดูสกรีนดิ
นี่สกรีน
สกรีนคือแบบมันไม่ใช่แบบคือผ่านการใช้งานอะมันจะมีแตกนิดเดียวอะแทบไม่แตกเลย
มัน คือมันเป็นสไตล์ของมันดีกว่า
ใช่เนี่ยผมจับสกรีนรู้เลยว่าแท้ปลอมมันคือนี้คือแท้แน่นอน
มันเป็นสไตล์ โอ้โหมาจากพี่ขากถุยอะ
เออ
ต้องแท้แล้วล่ะ
เนี่ยบางคนเนี่ยจับสกรีนดูก็รู้แล้วแท้ปลอมเป็นไง
ใช่ใช่บางคน
สกรีนนะดูก็ดูสำคัญมากนะ
ดู โหสกรีนแบบถ้าแบบของปลอมแม่งจะแจ่มแวววับจะเลย
สกรีนอะ โอ้โห เงาวับเลยแล้ว เงาเลยอะดูรู้อะของปลอมอะเราดูก็รู้เลย
<laughs> แบบมองด้วยสายตา
เออเนี่ย
แบบหันไป
คือของแท้เนี่ยถ้าใส่ไปทุกวันหรือแบบใส่กันบ่อยๆอะ
อ่า
สกรีนมันจะติดกับเสื้อมันเป็นชิ้นเดียวกันเลยเห็นไหมนี่คือเสื้อแท้แนะนำให้เรียกเสื้อแท้คือมันดีอย่างนี้กางเกงเอาตัวแรกคุณเปิดหัวแล้วกางเกงอะไร
อ่าใช่ใช่ใช่ ใช่ นี่
เฮ้ย
นี่ตัวนี้หายาก
เฮ้ย
ไม่ที่มันหายากเพราะไซส์เล็กมันไม่มี
ใช่ดิกกี้ส่วนใหญ่จะเป็น32ไปเลย34 30แล้วก็28 หายาก
แล้วตัวผมคือแบบโหอย่างที่เห็นในคลิปอะ
ตัวเล็กตัวเล็กผอมผอม
คลิป <laughs> นี่คือดิกกี้
ดิกกี้3ส่วน
สูตรสไตล์แบบวัยรุ่นอเมริกาเลย
สี charcoal สี charcoal
ชาโค แบบ cargo นี่หายากนะ
นี่แล้วเป็นนี่แล้วเป็น3ส่วนเป่าด้วย
อ่า
เนี่ยดูดิเดี๋ยวให้ดูชัดๆเลย
คาโก้คาโก้
เป็นไง ดิกกี้ cargo
ดิกกี้ แบบ โอ้โหตัวเนี้ย
โหดูดิ
อยู่ประมาณ400-500แต่กางเกงผมไม่ได้ขายนะกี้อีกแล้ว
อันนี้สวยนี่ผมชอบนี่ชอบ
นี่อันเนี้ยอเมริกาของจริงนี่
32 ผ้ายีน
ที่ผมชอบอ่ะนี่
ป้ายดูป้ายนี่
<laughs> ชอบป้ายล้วน
อ่านให้เขาดูเลย นี่ป้ายดิกกี้เก่าใช่ปะ
ๆชอบป้ายใช่
เนี่ย
น่าจะใช่แหละเพราะผมดูไม่เป็นเหมือนกัน
น่าจะเป็นปีเก่าอ่ะ
เออดูไม่เป็นเหมือนกัน
ผมชอบตัวเนี้ยผมอยากได้อยู่นะ
เนี่ยถ้าตรงเนี้ยถ้าไอ้ดิกกี้ตรงเนี้ยมาอยู่ข้างหน้าโอ้โห
โอ้โห สวยเลยโชว์ไปเลยอ่ะ
เออคือแบบ ป้ายคือป้ายมันสวยอะป้ายดำป้าย
มันเป็น 3ส่วนเนาะ
ไม่รู้ดูไม่เป็นไม่รู้กางเกงไม่เป็นเลย
เนี่ยเขาเรียกว่าเกง 3ส่วนนี่ก็3ส่วน
แต่อยากเอามาโชว์
เป็นไงดิกกี้อ่ะ
ดูไม่เป็นแต่อยากเอามาโชว์
มีแต่ของแรเนี่ยกระดุม
ป้ายนะมีป้ายไม่มีเอ้ยมี
นะเอ้ยนี่ป้ายเห็นว่าหูดูดิ
นี่
เดี๋ยวซูมให้ดูแล้วกัน
นี่
เนี่ย
นี่ เป็นไงเป็นไง
สุดตัวต่อไปตัวต่อไป
นี่อันนี้ช่วงวัยรุ่นทรงเอ
ตรงเอ
แต่อันนี้ไม่ใช่ของปลอมนะแบบ
แท้
คนมองเอ้ยของปลอมโฮเอ็มป่ะวะ
มันยี่ห้ออะไรวะเนี่ยบอกเขาไป
อันนี้เดวิดโจน
เอ้ยเดวิดโจน
นี่แบบคนน่ามองเอ้ย
ซื้อมาเท่าไหร่ซื้อมาเท่าไหร่
ของปลอมโฮเอ็มป่ะวะ
ซื้อมาเท่าไหร่บอกเขาไป
พันกว่า <laughs> ตอนนั้นพันกว่าตอนเนี้ย 700 700หรือเท่าไหร่นี่แหละ
เออ ใส่สบายนะ
อ่ะใช่มันเป็น
แท้ด้วย
นี่
ผ้ายืดเห็นไหมเป็นเอวยืดได้ผมก็อยากได้อยู่ใส่แบบสบายเนาะใส่กับอังรับฟอกกางเกงเควินแล้วแต่เห็นไหม
นี่ สบายสบายจริงสบาย ที่ แล้วก็เสื้อแบบ double A ใช่วะ
ซีซีจะมันโอมั่งอะไรนะทรงเอนะแต่ถ้าอย่างงี้ก็แต่งกับเสื้อวงก็ได้เห็นไหม
โอเค โอเค เฮีย ได้เพราะผมก็แต่งกัน
เห็นปะ ก็สบาย
ได้
เนี่ยแต่งตัวไงให้มีราคากันเนี่ยได้แล้วเกง
นี่ก็เนี่ยก็กางเกงก็มีราคาตัวสุดท้าย
ตัวสุดท้าย ของวันนี้ แล้วก็ของช่วงนี้ด้วย
นี่
ทั้งหมดที่บาคาแม็กสะสมมานี่อันนี้ต้องมีจริงๆดิใครเล่นดิกกี้ต้องมีจริงๆดิกกี้ขาต่อแล้วดูป้ายครับมีเปล่าหาสีดำด้วย
นี่ ขาต่อ ขาต่อต้อง มีครับนี่
ป้ายเก่าด้วย
ตัวเนี้ยพันกว่า
ใช่ถ้าเล่นดิกกี้ดิกกี้ต้องมีเนาะ
พันกว่า ตัวเนี้ยพันกว่านี่
ใครเล่นดิกกี้ต้องมีอ่ะบอกเลย
ต้องมีขาต่อถ้าใครไม่มีขาต่อนี่คือไม่ใช่คนเล่นดิกกี้
เชย เชยมากดิกกี้ต้องมีขาต่อเนี่ยดูไงขาต่อคนไม่รู้นี่ครับ
ใช่ต้องมีขาต่อ นี่ไงก็มันก็จะต่อกันอย่างเงี้ย
ขามันจะต่อ เห็นไหม
ก็ง่ายๆเลย
นี่เขาเรียกว่าขาต่อ
ง่ายๆเลย
ขาต่อ
ง่ายๆเลย
ดิกกี้เนี่ยฮิตมากทรงเนี้ย
ใช่
เพราะว่ากางเกงมันเป็นกางเกงแบบทรงกระบอกใหญ่เนาะใส่สบาย
ฮิต ใช่ทรง คือทรงวินเทจ ทรงวินเทจและป้ายเก่าด้วยโหแบบโชว์เลย
เนี่ย ตัวนี้สวยจริงสีดำด้วย
นี่ป้ายเก่าโชว์เลย
ก็ EP นี้ก็ไม่มีอะไรมากอย่าลืมฝากกดไลค์กดแชร์และกด Subscribe ที่ด้านล่างแล้วก็กดติดตาม
อ่า
Facebook IKEA Fame ที่อยู่ในลิงก์ทุกคลิปนะครับ
อ่าฮะ
แล้วก็ IG ด้วยแล้วก็อยากให้เม้นต์มาได้เลยนะครับผม
อ่า
EP นี้ต้องขอลาก่อนแล้วเจอกันจ้า